แล้ววันนั้น ตัดเล็บเสร็จหนูให้ตัดเล็บ ตามปกติหนูก็ต้อง ให้นั่งแม่ก็ตัดเล็บ ข้างล่าง วันนั้นแม่บอกว่า ไม่ได้บังคับหนู ให้ตัดเล็บ หนูจะ ถ้าหนูขาตรงๆเนี่ย ถ้าหนูขาถึงพื้น หนูไม่แปลก หนูไม่แปลกเลย เออหนูยอมให้อยู่นะคะ แม่จะเอาขาอีกขานึงมันก็ลอยพื้นแล้วหนูก็เมื่อยนะคะเนี่ย แม่ก็ ว่าหนู ถ้าต้องทำแบบนั้นต้องทำ จะทำแบบตามใจหนูให้ได้ยัง ไหน ต้องทำแบบคนอื่นเขาสิต้องทำแบบที่ ให้ทำได้สิต้องทำแบบที่แม่ต้องการต้องทำแบบที่แม่ ให้ทำได้สิ แม่ก็ว่า ไม่ปกติหนูไม่คือคนหนูไม่ปกตินะคะ แล้วแม่เนี่ยปกติดีเลยหรอคะ จิตไม่ปกติความคิดไม่ปกติจิตใจก็สกปรก ตอนนี้มันเน่าไปแล้วค่ะจิตใจ เห็นแต่ด่าว่าแต่ลูกตัวเองไอ้ที่ด่าว่าลูกมันเป็นประจำนะมันย้อนเข้ากับตัวเองเห็นไหมคะเนี่ยตัวเองจิตไม่ปกติแน่นี่นะคะเนี่ย